สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เจอกันกับน้องหญิงนะคะ ที่อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยจ้า อันนี้ของอำเภอหนองหินนะจ้าเมื่อนี้เขาจะไปชุมแพกันจ้ะ นี่แหละเขาจะไปกรุงเทพกับไปเซ็นนี่นะคะ ไปเพชรบูรณ์กับไปเซ็นนี่คือกันค่ะ ผ่านจากหนองหินกะสิเป็น ภูกระดึงค่ะ จังหวัดเลยนะคะอู้ฝนสิตกห้ามาละเหมือนแรงนะคะ วันนี้บ่ได้ห้ามบริค่าครับรถหย่อนแสงนะคะเขาก็เลย มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆเมืองค่ะนี่คือบริเวณของอำเภอหนองหินมังมังปั๊มปตทวังหันคือ ทางแยกที่จะไปศูนย์ราชการเพื่อนนะคะที่ว่าการอำเภออยู่ทางในนะคะ ตลาดพัสดุอยู่ทางนอกค่ะ ติดอำเภอมาถนนมะลิวัลย์เนี่ยนะจ๊ะ โอ้ไปจะท้องเสียเทปักสม เพราะว่าอย่างมันตากแดดนะคะใครห่างข้างค่ะ แต่ว่าฝนสิตกค่ะวันนี้อากาศห่อนแห้งห่อนซุมือ ขนาดอยู่ในโลกกันยังห่อนนะคะ นี่คืออำเภอหนองหินนะคะ จังหวัดเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวกะมาเที่ยวได้ภูกระดึง 34 กิโลค่ะ จังอำเภอชุมแพอยู่ที่ 84 กิโลนะคะ จากหมองนี้ค่ะ เดี๋ยวพาขับรถเลาะนะคะ ตลาดผักกาซิมีประมาณนี้นะคะ ความยาวประมาณ 1 กิโลนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นตลาดสดนะคะ เนี่ย เอราวัณที่เราผ่านมาเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายมันนี้ไปทะลุเอราวัณได้ค่ะ นะคะ เนี่ยตรงไปก็เป็นทางสายเอเชียค่ะ ได้ค่ะได้ นะคะ นี่ค่ะ ฝนตกกะดียางนะแม่เนาะ นี่ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหินนะคะ ของแสบไปจะแสบแสบกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อากาศบ่ฮ้อนปานใดเพราะหันหลังเข้าแดด บ่ปวดตาปานใด หันหลังเข้าแดด นะคะ ไปค่ะไป แต่ว่ารอบนี้ซื้อบ่ได้เข้าอำเภอ ภูกระดึงนะคะมันจะเข้าไปในซอยไอ้เข้าไปอีกฝั่งขวานะคะน้องหญิงบ่ได้แวะนะคะ รอบนี้เพราะว่าเฮาสิไปชุมแพด่วนค่ะ เดี๋ยวบ่ทันค่ะ มันสิคำนี้จากดอนนะคะ กะเลยต้องฟ้าวๆในจักหน่อยค่ะ นี่คือ หนองหินนะคะ ภูเขาก็สวยนะ บรรยากาศดี เดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศ ผาน เขาให้เมืองค่ะ อุ้ย ทำเลนี่เหมาะพอดีเลยแม่ เนี่ย ทำเลนี่เหมาะพอดี มือทั้งซ้ายมือแต่ละ อุ้ย ภูเขามาสวยค่ะ สวยแฮงค่ะ โอเคค่ะ ไปเลยนะคะ หนองหินมีส่ำนี้ค่ะ ไปละจ้า